ทำอะไรกันคะ เก็บน้อยหนาช่วยแม่เหรอลูก อ่ะ <laughs> จะกัดอะไรอีก แม้แต่ถางก็จะกัดเลยคะ พวกหนูจะกินน้อยหนาเหรอลูก กินน้อยหนาเหรอคะ กินเป็นเปล่าน้อยหนา กินน้อยหนาเดี๋ยวไปล้างไปล้างลูก ไม่เอาสำหรับคนลูก เก็บน้อยหนาก่อน ช่วยกันเก็บก่อนสิ จะกินเลยเหรอฮะ เก็บน้อยหนาช่วยแม่หน่อย โอ้โห กินเป็นด้วยเหรอลูก เออถมถมกินไม่เป็นก็ถมไว้ลูก เก็บน้อยหนาช่วยแม่หน่อย มีน้อยหนาต้นเดียว โอ้โห ดกจังเลย อ๋อตอนนี้ยังไม่สุกดีเท่าไหร่ โอ้โห ตอนนี้เริ่มจะสุกดีแล้ว เก็บน้อยหนากันเถอะเนาะ มีรังนกด้วยตัวนี้ ย้อนแสงไปหน่อยมองไม่เห็น อืม ช่วยกันเก็บใหญ่เลย ตอนนี้ก็ช่วยถมอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่มีบันได เก็บน้อยนากันนะเรา เก็บน้อยนาไปให้ยาย ให้นากินนาชอบน้อยนาครับ แม่ก็ชอบเหมือนกันค่ะ เก็บน้อยนากันเถอะ ต้นน้อยนา โผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้ ทำให้ใจหวั่นไหว มาเร็วเร็วได้ไหมฉันก็ไม่รู้ <laughs> นิ่งๆลูกนิ่งๆ เธอโผล่มาจากไหนฉันก็คืออ่ะนี่อ่ะอ่ะกินน้อยหนาไหม กินน้อยหนาไหมลูก น้อยหนาเราไง